หนึ่งในขั้นตอนที่จะต้องได้รับรายชื่อก็คือรัฐบาลนะคะตอนนี้ทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เป็นผู้ที่ออกมายืนยันว่ารัฐบาลยังคงไม่ได้รับรายชื่อผู้ที่ถูกเสนอให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่ค่ะการเปิดเผยเกิดขึ้นจากคุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะโดยได้พูดหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ถึงกระแสข่าวที่ว่ามหาเถรสมาคมได้มีการจัดประชุมลับและมีมติเป็นเอกฉันท์เสนอชื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นสมเด็จพระสังฆราชว่ามหาเถรสมาคมได้มีการประชุมกันเมื่อวันที่ 5 มกราคมจริงนะคะแต่ก็ไม่ทราบว่าประชุมเรื่องอะไรหรือมีวาระอะไรบ้างทั้งนี้ยืนยันว่ารัฐบาลยังไม่ได้รับเรื่องจากมหาเถรสมาคมและไม่ทราบว่ามหาเถรสมาคมมีมติแต่งตั้งในวันที่ 11 มกราคมตามที่ปรากฏเป็นข่าวหรือไม่เรื่องนี้ทางคุณชยพลพงศรีดารองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็บอกนะคะว่าตามปกติแล้วค่ะมติในการแต่งตั้งหรือว่าการเลื่อนสมณศักดิ์หรือว่าจะเสนอชื่อผู้ที่จะได้รับตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชนั้นมักจะเป็นการประชุมลับของทางมหาเถรสมาคมค่ะดังนั้นแล้วเมื่อมีการประชุมหรือไม่ประชุมจนกว่าจะทราบผลก็คือทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้รับรายชื่อถึงจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่ามีการพิจารณาในเรื่องดังกล่าวจริงหรือไม่นะคะดังนั้นแล้วอยากจะให้สังคมได้รอความชัดเจนกันก่อนนะคะ
ครับ